น้องเป็นสาวโคราชขาวสะอาดแต่อ่อนแต่ออก ผิวขาวเหมือนไส้กรอก แต่ว่าออกลายลาย เพราะเป็นไข่นกกระทา นกกระทา อยู่บ้านด่านเกวียนร่ำเรียนเป็นศิลปะ หม้อให้เรียงละดะ โอ๊ย จักร้องไงต่อเดี๋ยวนี้ ลืมแล้ว เป็นคนโคราชจ้ะ แต่ว่ามีโอกาสได้ไปอยู่ชัยภูมิไปเรียนอยู่สามปีก็ซึมซับชอบ ชอบภาษาชัยภูมิหลาย พูดปนกันทั้งโคราชทั้งชัยภูมิเด้อจ้ะ บางคลิปทำออกมาสำเนียงแปลกๆก็พี่น้องเข้าใจเด้อ คนพูดสองภาษาปนกันเนาะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามจ้า
พี่ที่รักรักนะสาวโคราช ต้องกล้าประกาศต่อหน้าแม่ยาก่อนนอ